อืม
ก็เอาแป้งจีเลย อืม
ก็รออย่างเดียว
อืมแล้วเราให้เขาพอง
อืม เห็นละนี่เหรอ
อืม อืม
อืมโอเคอยู่อ๋อนี่นี่ทางข้างหน้ามันอยู่นี่
นี่ homemade อะไร โซโนราแม็ก เอลแอโรชาโร
เอาไปจีในกระทะ
อืม แผ่นเดียวได้ไหมทำแผ่นเดียว
แป๊บเดียวสุกนะ
พ่อจะกินอีกไหม
กินอีกครึ่งเดียวพอ
แป๊บเดียว
จะไหม้เปล่า
สุกแล้วเนี่ย
ไหม้แล้วสุกก็เหรอ
สุกแล้วเนี่ย
ไวจัง
ก็มันทำสุกมาแล้วแล้วมันพอง
เอาเหรอ อืมแค่นี้เข้าไปห่อเลย
อืม ถ่ายได้ไง
อันนี้ผัก
ผัก มีแตงกวา มีหอมใหญ่ ผักชี กาบแก้ว ผักก็แล้วแต่เราชอบ อาหารสุขภาพนะ
แป้งเหรอ ไก่ก็ไม่เท่าไหร่นะไม่อ้วนหรอก ก็จะหวานซอสมะเขือเทศไอ้ซอสพริกเหรอ
ซอสพริก
แล้วก็อะไรน้ำสลัด
สลัด เอาซีซ่าสลัด
อืมไม่อ้วนหรอกมั้ง
หูยกินมาตั้งชีวิตถึงจะมาอยากกลัวอ้วน
นี่โอ้โหสวยว่ะ
คนละครึ่งเนาะ
อืม เดี๋ยวกินไส้ในไปก่อน อือหือ มาคนละครึ่ง
กินอ่ะอ้ำ อันนี้ก็ทำง่ายๆอยากทำเป็นอยู่
อืม
กินเองซื้อเขาก็หกสิบบาท
มันก็บับไก่
อืม จริงๆมันมีไอ้นั่นด้วยนะเนี่ยเกล็ดขนมปังไอ้ขนมปังอ่ะมันมีอยู่แต่แม่ไม่ได้เอามา
ใช่ มันต้องมีซอสซอสของมันด้วย
เออไม่แม่ลืมผสมที่แรกไง
อืม
รีบไงจริงๆต้องผสมไอ้พวกนี้แหละ
อืม
ไอ้ซอสมะเขือเทศซอสพริก
อืม
แล้วก็ไอ้นี่แหละแม่ทำไม่ทันไง
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว
บางคนเขาก็ เหมือนเอาจิ้ม
ได้
อืม
และแป้งเนี่ยกินกับอาหารอินเดียไงพ่อเนี่ย
อืมอร่อย
เนี่ยที่เขาฉีกฉีกกินไง
อืม
เดี๋ยววันหลังเราทำ
อืม
อาหารอินเดีย อันนี้แดงๆนี่ไม่ใช่พริกนะ
อืม
ปาปริก้า
อืม
ผงปาปริก้า
ผงปาปริก้า
ใช่ เนี่ยนะซื้ออยู่แมคโครนะ ก็เห็นไหมเวลาเราปล่อยแล้วเรา
นี่ผงปาปริก้าเหรอ
มันต้องมีกระดาษห่อเนาะ
อืม
โอ้ยเริ่มเป็นแล้ว
อืมเห็นไหม
เริ่มเป็นงานแล้ว
อืมเริ่มแน่นแล้ว
แผ่นที่สามแน่นแล้วเนี่ย เนี่ย
อืม
แผ่นที่สามเริ่มเป็นงานแล้ว
พี่กินได้ปะ
นี่ ฮะ
พี่กินได้ปะ
พอแล้ว
โอ้ตอนเช้าอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไปเอาอันนี้มาห่อไปกินที่ทำงาน ไม่มีกระดาษนะเดี๋ยวไปซื้อ พออีกไหมนี่พอดีเลยคนละครึ่งกับลูก
อืม
อันนี้แผ่นแรก <laughs> ไม่เป็นงานเท่าไหร่
อันแรกไม่
<laughs> จริงๆแป้งก็สุกมาแล้วนะ เอามา จี่กระทะประมาณ สิบห้าวิ
แผ่นสำเร็จเนาะ
ใช่ แผ่นก็จะแพงหน่อยนะแปดสิบบาทแผ่นละสิบบาทอ่ะ
นะ อืม
ทำเองไม่เป็นนะ แผ่นละสิบบาท จะใส่เยอะเดี๋ยวมันห่อไม่ได้
จะม้วนใหญ่เกิน
อืม มันมีมันมีขนาดใหญ่เลยนะ อันเนี้ย แผ่นแป้ง ขนาดที่เขาห่อขายเห็นปะ ที่เขาม้วนข้างหลังด้วย เราซื้อมากินเองก็ไม่ต้องเอาแผ่นใหญ่ จริงๆมันต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วยไง
อืม
ซอสมะเขือเทศก็มีนะแต่แม่เตรียมไม่ทันกลัวลูกใส่ อันนี้แผ่นที่สี่ก็จะเป็น จะเป็นงานเนี่ยนะ เนียนเอียดเลย
อืม
เนี่ย จริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นะ
อืม
เนี่ย เอาอีกไหมพ่อน่ะ เอาพี่ฝุ่นสามอันเลยอ่ะ กล่องใส่ได้ไหมลูกเออน่าจะได้อยู่ อันนี้กับข้าวลูกนี่มาดูนี่ เอาให้ลูกไปกิน
สามารถเลยบอก
สามอัน เออ เสร็จเนี่ย
อืม
ลูกไปกินที่ทำงาน เนื้อก็ได้ ใส่เนื้อก็ได้ ไอ้ส่วนมากเราจะเห็นแต่พวกมุสลิมทำใช่ปะ
ได้
กระบะ แต่จริงมันคืออาหารเม็กซิกันนะ
อืมอร่อย